สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ เรื่องของเหมือง Rare Earth ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าของเป็นจีนในพม่า โดยเฉพาะในรัฐคะฉิ่นและในจุดอื่นๆของพม่า ซึ่งสร้างปัญหาเรื่องสารพิษลงมาแม่น้ำกก และแม่น้ำลงไปถึงแม่น้ำโขงด้วยซ้ำไป แม่น้ำแถวนั้นเจอกับปัญหาหนักมาก แม่น้ำที่ว่านั้นสองสามสายกำลังพิสูจน์ได้ด้วย การที่เก็บตัวอย่างแล้วไปทดสอบวิทยาศาสตร์ แม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำโขง มีผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมของคะฉิ่นเองขึ้นเวทีเสวนาวันก่อน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองครับที่เชียงราย บอกว่าถ้าจะฟื้นฟูธรรมชาติจากสารพิษเหมือง Rare Earth ในคะฉิ่นเนี่ยต้องใช้เวลาถึง ห้าสิบถึงร้อย ปีทีเดียวครับ แปลว่ามันจะทำลายธรรมชาติชีวิตความเป็นอยู่ของคนคะฉิ่น ตลอดหนึ่งชั่วอายุคนเลยนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่นักวิทยาศาสตร์และผู้ที่เขาวิเคราะห์เรื่องนี้ และผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ขึ้นเวทีเมื่อวันศุกร์ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะได้ยินผู้เชี่ยวชาญที่เขานำเรื่องนี้มาวิเคราะห์ มีการเร่งรัดครับให้รัฐบาลไทยเนี่ยคุยกับรัฐบาลจีน รัฐบาลพม่า และรัฐบาลชนกลุ่มน้อยหรือชาติพันธุ์ที่กำลังเป็นจุดที่มีความลำบากยากเย็นจากกรณีนี้ ซึ่งเป็นเรื่องยากเพราะว่ารัฐบาลจีนนั้นถึงแม้ว่าโดยทางการจะบอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือ แต่ว่าก็มีผลประโยชน์ของรัฐบาลจีนที่ต้องการแร่ rare earth ไปใช้ไปแปรรูปและไปทำในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมทั้งส่งออก Rare Earth นี่เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐนี่เรียกร้องให้จีนขายให้ตลอดเวลา และเป็นอำนาจต่อรองสำคัญของจีน ส่วนในรัฐคะฉิ่นนั้นก็เป็นจุดที่ผู้ลุกขึ้นมาสู้กับรัฐบาลกลางปกปักรักษาดินแดนเอาไว้ ฉะนั้นรัฐบาลทหารพม่าก็เข้าไปในจุดต่างๆไม่ค่อยได้ ชาติพันธุ์ต่างๆก็ไม่ต้องการให้รัฐบาลทหารพม่าเข้ามา แต่รัฐบาลที่เป็นชุมชนกลุ่มน้อยคะฉิ่นนั้นก็ได้ประโยชน์จากการขาย rare earth ให้เหมืองจีนที่มีเจ้าของบางครั้งก็เป็นทุนสีเทา ผลประโยชน์ก็ได้กับตนเอง และมีหนำซ้ำยังมีความใกล้ชิดระหว่างกลุ่มว้ากับทางฝ่ายจีน และบางส่วนกับรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งมีอิทธิพลบารมีอยู่แถวนั้นด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ลำบากยากเย็นเหลือเกินครับ บนเวทีเมื่อวันศุกร์ที่เชียงรายนี่จึงเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ฟังแล้วน่าตกใจมากครับ เพราะว่าเวทีสาธารณรัฐชื่อจากคะฉิ่นถึงไทย เหมืองแร่ rare earth กับผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม มีวิทยากรเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความรู้เรื่องเหล่านี้กันหลายคนเลยครับ วิทยากรที่มาร่วมมีคุณธาราบัวคำศรีจากองค์กร Climate Connector มีดรณัฐมนคงเจริญ คณะนิติศาสตร์มช.มีดรสงกรานต์ป้องบุญจันทร์ มีดรสืบสกุลกินุกร มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทั้งสองท่านนี้มาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ดรสงกรานต์กับดรสืบสกุล และมีคุณจุงติง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จากรัฐคะฉิ่น และก็มีคุณเซงลีจากชาบาฟาวเดชั่นของรัฐคะฉิ่นเช่นกัน ชาวคะฉิ่นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นนักวิชาการศึกษาเรื่องเหล่านี้นี่ยืนยันว่าเรื่องนี้อันตรายมาก และมันลามไปถึงประเทศไทย แม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และลงไปถึงแม่โขง ดรสืบสกุลท่านเป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง พูดถึงภาพรวมของการทำเหมืองแร่ rare earth ในภูมิภาคว่ามีเหมืองแร่ rare earth เมืองป๊อกในรัฐฉานมีแม่น้ำสาขาไหลลงแม่น้ำสารวิน และแม่น้ำโขงสารวินด้วยนะครับ ฉะนั้นคุณพม่าเองก็จะโดนไม่น้อยไปกว่าของไทย ซึ่งก็ยังไม่มีรายงานว่ามีสารปนเปื้อนไหลลงแม่น้ำสารวินหรือไม่นะครับ แต่ว่ามันความเสี่ยงมีแล้วล่ะ นอกจากนี้มีอีกหลายพื้นที่เช่นที่ประเทศลาว การทำเหมืองแร่ในฝั่งลาวตรงข้ามเชียงคาน ก็ไม่รู้เหมือนกันมีสารปนเปื้อนลงแม่น้ำโขงหรือไม่ เพราะอะไรที่ไม่รู้ไม่ใช่ว่ามีหรือไม่มี เพราะยังไม่มีใครตรวจครับ ถ้าตรวจเจอมันก็จะมีอะไรคล้ายๆกับประเทศไทยเรา ดร.สืบสกุลบอกว่าภาคประชาชนได้ยื่นหนังสือขอให้ปิดเหมือง และฟื้นฟูแม่น้ำแม่กก แม่สาย แม่รวก และแม่น้ำโขง ล่าสุดรัฐบาลไทยได้ไปเจรจากับรัฐบาลทหารพม่า และตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมา ตรวจน้ำ อีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลยังไม่มีใครพูดถึงคือการตรวจแร่ ที่ นำเข้ามาจากเมียนมาซึ่ง มีคุยกันใน เอ็ม อาร์ ซี หรือคณะกรรมการแม่โขง ตรวจเจอครับตรวจเจอสารโลหะหนักในลำน้ำโขงแล้วครับ ดร.สืบสกุลบอกว่าเหมืองแร่ที่ส่ง ผล เชียงรายทั้งหมดเนี่ยอยู่ในฝั่งรัฐฉานนะครับ ยังไม่รู้ว่าไทยจะเจรจากับว้าอย่างไรเพราะว่าว้าได้ประโยชน์จากการส่งออกแร่ rare earth มาก ล่าสุดว้าได้ประชุมร่วมกับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์เพราะจีนกดดันให้ว้า ไปกดดันกองกำลังชาติพันธุ์ยุติการรบกับทหารพม่า ซึ่งคนไทยเราต้อง พิจารณาว่าจีนในฐานะที่ส่งออกแร่ rare earth ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะครับ และการประชุม แอล เอ็ม ซี ล้านช้างแม่โขงคอมมิตี้ที่ผ่านมาที่ยูนนานเนี่ย ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้มาพิจารณาด้วย ปลายปีก็มีการประชุม ล้านช้างแม่โขง อีกรอบหนึ่ง ตัวแทนอเมริกาก็เพิ่งไปเยือนรัฐคะฉิ่นมา ซึ่งแน่นอนว่ามีเป้าหมายเรื่อง Rare Earth แม้ว่าคะฉิ่นอยู่ไกลจากเชียงรายแต่ว่าเหมืองของคะฉิ่นส่งผลกระทบต่อประชาชนเราจึงต้องเรียนรู้จากคะฉิ่นครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญคนคะฉิ่นเองคุณจุงติง เป็นนักสิ่งแวดล้อมครับ ทำงานพัฒนาชุมชนและปกป้องทรัพยากร ธรรมชาติ ในรัฐ คะฉิ่น มาแล้ว ยี่สิบ ปี กล่าวว่าคะฉิ่นอยู่ระหว่างประเทศใหญ่คือจีนและอินเดีย ถูกประเทศใหญ่ดึงทรัพยากรไปใช้ รัฐคะฉิ่นเป็นภูเขาสูง มีความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม มีแร่จำนวนมาก สำหรับทำเหมืองแร่ rare earth ในคะฉิ่นที่ว่าเนี่ย ช่วงแรกเราไม่รู้ว่า rare earth คือเหมืองอะไร จีนเปลี่ยนนโยบาย จากการทำเหมืองแร่เพราะในประเทศได้รับผลกระทบทาง ธรรมชาติมากจึงย้ายฐานการผลิตมาคะฉิ่นแปลว่าในบ้านเนี่ยรู้ว่าอันตรายก็เลยมาย้ายมาทำเพื่อนบ้านทั้งทั้งที่รู้ว่าอันตราย ต่อมามีการเปลี่ยนตัวละคร เป็นกองทัพเอกราชคะฉิ่น คะฉิ่น Independence Army เค ไอ เอ แต่สถานการณ์ขุดเจาะหนักที่สุดคือรัฐประหารหลังรัฐประหาร สองห้าหกสี่ เพราะไม่มีใครควบคุมได้ในดินแดนเหล่านั้น คาดว่าปัจจุบันมีเหมือง Rare Earth อยู่ทั้งหมด ทราบไหมครับว่าเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบ เหมือง และก็ยังมีเหมืองเล็กๆอีก คะฉิ่นเป็นหลักที่ส่งออก Rare Earth มูลค่า สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ มันจึงเป็นสิ่งล่อใจเหลือเกิน ตุลาคมปี หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย เค ไอ เอ คะฉิ่น Independence Army เนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดเลยครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อมูลที่เรารู้จากผู้เชี่ยวชาญคะฉิ่นเอง นักสิ่งแวดล้อมชาวคะฉิ่นท่านนี้บอกว่าตอนนี้จีนควบคุมการผลิต Rare Earth แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งหลายประเทศกังวล ต้องการลดการนำเข้าจากจีน พยายามขยายพื้นที่ขุดเจาะ ขณะที่แร่ Rare Earth หนักหรือ Heavy Rare Earth Elements ที่เรียกว่า เอช อาร์ อี อี เอส ยิ่งหายาก หาได้ในคะฉิ่นนี่ครับ การที่ดินแดนของคะฉิ่นมีของมีค่านี่แหละครับ มันเป็นอันตราย เพราะมันควบคุมไม่ได้ ดังนั้นจึงได้เห็นข่าวว่าสหรัฐพยายามมาเยือนคะฉิ่น ขณะที่จีนบีบว่าหาก เค ไอ เอ ไม่เลิกรบกับพม่า ก็จะไม่รับซื้อ Rare Earth จากคะฉิ่น ขณะที่ว้าก็ประกาศไม่ให้ความช่วยเหลือกับกองกำลังอื่น ถ้ายังรบกับพม่า รวมทั้ง เค ไอ เอ ด้วย เห็นไหมครับว่ามันมีการเมือง proxy มหาอำนาจมาเกี่ยว ยังมีเรื่องของรัฐบาลทหารพม่ายังมีว้า และก็ยังมีการกดดันซึ่งกันและกัน โดยใช้ Rare Earth นี่แหละ ทรัพยากรที่มีค่านี่แหละ เป็นตัวต่อรองครับ ฉะนั้นมันซับซ้อน และมันก็จะยิ่งทำให้เราเห็นว่ามันกลายเป็นเรื่องต่อรองที่หนักหน่วงมากกันเลยทีเดียวครับ ปัญญาและประดิษฐ์ไปอ่านรายงานของการสัมมนานี้เป็นประโยชน์มากครับ อยากจะให้ทุกท่านฟังจากปัญญาและประดิษฐ์ที่เข้าไปรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาทำให้เราเห็นภาพจริงๆ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวประเทศไทยเลยนะครับ ใกล้เรามาก แล้วเราจะเห็นจีนอเมริกาเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวนี้ ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้คำว่าภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเจาะลงไปลึกๆ มันคือผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเงิน และการใช้เพื่อต่อรองทางการเมืองการทูต และความมั่นคงด้วยสิครับ ปัญญาและประดิษฐ์ครับ เราต้องมีบทเรียนอะไรจากเรื่อง Rare Earth คะฉิ่น จีน รัฐบาลทหารพม่าครับ
ได้เลยคุณสุทธิชัย เรามาลงลึกกันเรื่องผลกระทบข้ามพรมแดนนะครับ จากการทำเหมืองแร่ rare earth ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่ตอนนี้ส่งผลถึงไทยแล้ว โดยเฉพาะเอ่อแถบลุ่มน้ำโขง แม่น้ำกก แม่น้ำรวก นี่เป็นข้อมูลจากเวทีสาธารณะล่าสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากจริง ๆ นะคะ มันโยงใยกันไปหมดเลย ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ การเมืองในภูมิภาค แล้วก็ลามไปถึงภูมิรัฐศาสตร์โลกเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าแร่ rare earth เนี่ยแหละค่ะ มันสำคัญมากกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด
ครับ ซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในเมียนมาแล้ว แต่มันกระจายไปทั่วเอ่ออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส เลย มีรายงานแล้วด้วยว่าเจอการปนเปื้อนโลหะหนักในแม่น้ำโขงฝั่งตรงท่ามเชียงราย
อืม ใช่ค่ะ แม้ว่าบางจุดอย่างที่หลวงพระบางในลาวอาจจะยังไม่เจอชัดๆ แต่ก็น่าห่วงนะคะ เพราะแนวโน้มคือเหมืองมันเยอะขึ้นเรื่อย
ครับ แล้วแหล่งกำเนิดหลัก ๆ นี่คือมาจากทางเมียนมาเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ หลักๆก็มาจากเหมืองในรัฐคะฉิ่นแล้วก็รัฐฉาน โดยเฉพาะคะฉิ่นนี่กลายเป็นแหล่งผลิตแร่ rare earth ชนิดหายาก หรือ เอช อาร์ อี เอส ที่สำคัญมากๆของโลกไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็เพราะจีนเขาจำกัดการทำเหมืองในบ้านตัวเอง เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมมันแรงมาก ก็เลยเหมือนย้ายฐานมาแถวชายแดนแทน
อ๋อครับ แล้ววิธีที่เขาทำเหมืองที่นั่นมันเป็นยังไงครับทำไมผลกระทบมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้
เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า in situ leaching ค่ะ คือแบบว่าฉีดสารเคมีอันตรายอย่างพวกแอมโมเนียมซัลเฟตลงไปในภูเขาเลย เพื่อให้แร่มันละลายออกมา
ฉีดลงไปตรงๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ วิธีนี้มันทำลายสภาพแวดล้อมหนักมาก ทั้งน้ำท่วมซ้ำซาก ดินถล่ม และที่น่ากลัวคือมันทำให้ภูเขาทั้งลูกข้างในกลายเป็นโพรงไปเลย
โอ้โห เป็นโพรงนี่คือมันเสี่ยงถล่มในระยะยาวเลยสิครับ ไม่ใช่แค่หน้าฝน
ใช่ค่ะ เสี่ยงระยะยาวเลยโครงสร้างภูเขามันเสียไปหมด แต่ที่ต้องทำกันขนาดนี้ก็เพราะแร่พวกนี้มันสำคัญมากจริง
มันสำคัญยังไงเหรอครับ ถึงต้องยอมแลกกันขนาดนี้
ๆ สำคัญมาก ๆ ค่ะ โดยเฉพาะพวก เอช อาร์ อี เอส ที่บอกไป มันเป็นส่วนประกอบหลักเลยในการผลิตแม่เหล็กถาวรประสิทธิภาพสูง ๆ ซึ่งจำเป็นมากสำหรับเทคโนโลยีพลังงานสะอาด อย่างกังหันลมผลิตไฟฟ้า หรือมอเตอร์ในรถ อี วี นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังใช้ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เทคโนโลยีขั้นสูงอื่น ๆ ด้วย ทีนี้ปัญหาคือตอนนี้ จีนเขาควบคุม supply chain rare earth เกือบทั้งหมดเลย ทั้งผลิต ทั้งแปรรูป
ครับ
มันก็เลยทำให้ฝั่งตะวันตก อย่างอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยเขากังวลมากเรื่องต้องพึ่งจีน
กลายเป็นประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ไปเลยนะครับ ที่ว่าแข่งกันเข้าถึงทรัพยากร ถึงขั้นอเมริกาต้องส่งคนไปดูลู่ทางในคะฉิ่นเอง
ใช่ค่ะ มันคือการแย่งชิงทรัพยากรแห่งอนาคตจริง ๆ แต่คนที่รับผลกระทบเต็ม ๆ เลยคือคนในพื้นที่ เจอทั้งปัญหาสุขภาพนะคะ โรคผิวหนังจากการใช้น้ำปนเปื้อน อาหารการกินก็ไม่มั่นคง น้ำสะอาดก็หายาก
ครับ แล้วอาชีพเดิมๆนะครับ
ก็กระทบค่ะ อย่างบางที่เคยส่งออกเครื่องเทศ พอมีเหมืองเข้ามา จีนก็ไม่รับซื้อแล้ว นี่ยังไม่รวมเรื่องการละเมิดสิทธิแรงงานนะคะ แล้วก็มีรายงานเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงในพื้นที่เหมืองด้วย
โห ร้ายแรงมาก
ยิ่งพอมีรัฐประหารปี หกสี่ ในเมียนมา การกำกับดูแลมันหล่อหลวมมาก พวกกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ อย่าง เค ไอ เอ หรือกลุ่มว้า ก็เข้ามาควบคุมพื้นที่เหมืองเก็บผลประโยชน์กันไป การเจรจาแก้ปัญหาก็ยิ่งยากไปใหญ่เลยค่ะ
ฟังดูสถานการณ์หนักมากเลยนะครับ แล้วพอจะมีแนวทางหรือความพยายามจะแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ ดูเหมือนมันท้าทายรอบด้านจริง
ก็มีความพยายามอยู่หลายทางนะคะ ภาคประชาสังคมเขาก็เคลื่อนไหว ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลต่างๆ รัฐบาลไทยเองก็คุยกับทางเมียนมาอยู่ แต่ก็ยังเอ่อยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมชัดเจน
ๆ ครับ แล้วในทางกฎหมายระหว่างประเทศล่ะครับ พอจะใช้ได้ไหม
ก็มีการหยิบยกหลักการมาพูดถึงนะคะ อย่างหลักไม่ก่อความเสียหายทางแดน หรือหลักป้องกันไว้ก่อน พยายามใช้กรอบความร่วมมือในภูมิภาคอย่าง เอ็ม อาร์ ซี หรือ แอล เอ็ม ซี หรือแม้แต่อาเซียน แต่ปัญหาก็คือเรื่องการบังคับใช้จริง โดยเฉพาะในพื้นที่ขัดแย้ง แล้วเมียนมาเองก็ไม่ได้เป็นสมาชิกในบางกรอบความร่วมมือ เรื่องการตรวจสอบย้อนกลับแหล่งแร่หรือ traceability ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญ แต่ทำได้ยากมากค่ะในทางปฏิบัติ
ครับ แล้วถ้ามองในมุมกฎหมายบ้านเราล่ะครับ กฎหมายไทยพอจะทำอะไรได้บ้างไหม เพื่อปกป้องคนของเรา หรือบรรเทาผลกระทบที่ข้ามมา
คือตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายไทยอื่นๆ เนี่ย ประชาชนมีสิทธิ์อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ รัฐเองก็มีหน้าที่ต้องปกป้องทรัพยากร พอมีมลพิษเข้ามาในแหล่งน้ำสาธารณะอย่างแม่น้ำกกเนี่ย รัฐไทยก็มีหน้าที่โดยตรงที่ต้องจัดการ ทั้งหยุดยั้ง เยียวยา ฟื้นฟู
ครับ อาจจะต้องใช้กฎหมายเฉพาะทางเข้ามาช่วย อย่างพรบทรัพยากรน้ำหรือพรบสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ อาจจะต้องประกาศเป็นภาวะวิกฤตน้ำหรือเขตควบคุมมลพิษไปเลย แต่การฟื้นฟูเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ใช้เงินเยอะมากจริง ๆ ดูอย่างกรณีลำห้วยคลิตี้ก็ได้ค่ะ ใช้งบประมาณมหาศาลเลย
ใช่ครับ แล้วตามหลักสากล คนก่อมลพิษต้องจ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลัก polluter pays principle แต่ความท้าทายสุดๆ คือแหล่งกำเนิดมันอยู่นอกประเทศเรานี่สิคะ
ครับ สรุปแล้วเรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะครับ ความต้องการพลังงานสะอาดของโลกกำลังไปสร้างผลกระทบหนักหน่วงในอีกมุมหนึ่ง การแก้ไขนี้ต้องอาศัยความร่วมมือหลายฝ่าย หลายระดับจริง ๆ และก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องความรับผิดชอบใน supply chain ให้เข้มข้นกว่านี้มาก
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะ ว่าการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดที่โลกกำลังมุ่งไปเนี่ย มันกำลังสร้างสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าพื้นที่แห่งความทุกข์ทรมาน หรือ suffering subregion ขึ้นมาโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้มองหรือเปล่า แล้วเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างความจำเป็นด้านพลังงาน กับการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม แล้วก็สิทธิมนุษยชนของผู้คนในพื้นที่เหล่านั้น นี่เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ
เราคือปัญญาและประดิษฐ์ ทีมงาน เอ ไอ ของคุณสุทธิชัย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดำเนินรายการต่อไป
ขอบคุณมากเลยครับ และนี่คือหนึ่งในหลายๆประเด็นปัญหา ที่เรายังไม่เห็นทางออก เพราะว่ามันย้อนกลับมาถึงปัญหาเดิมที่คาราคาซังมายาวนาน พอมันคาราคาซังปั๊บ รัฐบาลซึ่งอยู่ในภาวะที่เป็น เป็ดง่อยอยู่ขณะนี้ด้วย ก็จึงมองไม่เห็นทางออกว่ามันจะนำไปสู่การแก้ไขอย่างจริงจังอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงเริ่มเห็น ว่าที่มันยากกว่านั้นคือการต้องเจรจากับรัฐบาลจีนนั่นแหละ เพราะว่ารัฐบาลจีนนั้นไม่ได้สนใจใยดีอะไรมากนัก ผลประโยชน์ก็มหาศาล และก็ไม่สามารถจะกดดันบังคับ ฝ่ายต่างๆได้อย่างตรงไปตรงมา เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เอง ดาวเทียมจิสด้าเนี่ยก็ มีข้อมูลออกมา บอกว่าพบเหมืองต้นน้ำกก และสายเนี่ยถึง หกสิบ จุดแล้วครับ สี่พัน กว่าไร่ครับ หกสิบ จุด สี่พัน กว่าไร่นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ มันเป็นความ ยืนยันชัดเจนว่ามันมี อันตรายที่มองไม่เห็น อยู่อย่าง น่าตกใจ จิสด้าใช้ดาวเทียมตรวจสอบเหมืองต้นน้ำแม่น้ำกก แม่น้ำสาย และบอกด้วย บอกว่า ตอนนี้ จิสด้าให้ข้อมูลดาวเทียมรายละเอียดสูง บันทึกข้อมูลย้อนหลัง และนำข้อมูลจากดาวเทียม ทีออส สอง รายละเอียด ห้าสิบ เซนติเมตร ตรวจพบช่วงเวลาของการเปิดหน้าดินหรือดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับการทำเหมืองแร่ ตั้งแต่ชายแดนประเทศไทยไปจนถึงบริเวณต้นน้ำของ แม่น้ำกกในพื้นที่จังหวัดเชียงตุง และบริเวณต้นน้ำแม่น้ำสาย ในจังหวัดท่าขี้เหล็ก ของเมียนมา ผลการวิเคราะห์พบว่ามีพื้นที่กิจกรรมการเปิดหน้าดิน หรือคาด กว่าคาดกันว่าเป็นเหมืองแร่ รวมทั้งสิ้น หกสิบ จุด เนื้อที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า ไร่ มีพื้นที่ที่คาดว่าเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะปีนี้นะ เริ่ม ยี่สิบเอ็ด จุด คิดเป็นพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ครับ ผลของการวิเคราะห์ บอกว่าหากพิจารณาเฉพาะพื้นที่บริเวณแม่น้ำกกเนี่ย จะพบว่าพื้นที่ที่เกิดขึ้นระหว่างปี หกแปด มี หก จุด สองร้อยสามสิบสอง ไร่ บริเวณแม่น้ำสาย สิบห้า จุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไร่ ทั้งหมดนี้ได้นำข้อมูล ภาพรายละเอียดทั้งหมดให้กับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน การเหมืองแร่วิเคราะห์เพิ่มเติม เพื่อที่จะระบุ พื้นที่ทั้ง หกสิบ จุดนั้นเป็นเหมืองแร่จริงทั้งหมดหรือเปล่า องค์ประกอบของการพิจารณาของพื้นที่ทำเหมืองแร่ เช่นลักษณะ บริเวณการเปิดหน้าเหมืองการปรากฏของกองแร่และกิจกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง พบว่าเป็นพื้นที่มีกิจกรรมทำเหมืองแร่จริงบริเวณต้นแม่น้ำกก ห้า จุดเป็นอย่างน้อย พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ แม่น้ำสายมีถึง ยี่สิบเจ็ด จุด คิดเป็นพื้นที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า ไร่ บริเวณจุดอื่นๆยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่การทำเหมืองหรือไม่ เช่นในบริเวณที่เปิดหน้าดิน มีการก่อสร้างอาคาร ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการปรับพื้นที่ นอกจากนั้นข้อมูลภาพที่ได้ยังไม่ชัดเจนและบางส่วนของข้อมูลภาพมีเมฆปกคลุมครับ นอกจากนี้การตรวจสอบยังย้อนหลัง แล้วก็พบเหมืองแร่ต้นแม่น้ำสายส่วนใหญ่เริ่มต้นปี สาม ปีกว่าแล้ว บางจุดทำเหมืองอยู่กลางแม่น้ำสาย ส่วนเหมืองต้นแม่น้ำกกเริ่ม เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วยัง มีน้อยกว่าต้นแม่น้ำสาย แต่ทั้งหมดนี้ยืนยันตรงกันนะครับว่ามีอันตราย น่ากังวล และเมื่อเป็นเช่นนี้ใครจะทำอะไรได้แค่ไหน ไม่มีใครบอกได้ ถ้ารัฐบาลไทยไม่เอาจริงแล้วก็ มันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าก่อนหน้านี้สำนักข่าวชายขอบเอง ก็รายงานว่าพบ เหมืองแร่ rare earth สี่ร้อยแปดสิบสาม แห่งในภูมิภาค ในรัฐฉานกว่า ยี่สิบ แห่ง มีสารพิษไหลลงมาแม่น้ำโขง แม่น้ำกก แม่น้ำสาย สถาบัน Stimson Center ของอเมริกา ใช้ดาวเทียมสำรวจด้วย แล้วก็คณะกรรมการแม่โขงเปิดเวทีฟังเสียง และรัฐมนตรี ดี อี เอส คุณประเสริฐจันทรรวงทอง บอกว่าจะเจรจากับเนปิดอร์คือรัฐบาลทหารพม่า ตั้งกรรมการขึ้นมา อีกชุดหนึ่งแต่ว่าทำได้หรือไม่ได้แค่ไหน ไม่มีใครสามารถจะบอกได้ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่ผ่านมา มีการจัดเวทีเหมือนกัน และเป็นเวทีที่สมควรจะได้รับการกล่าวถึงเพราะว่ามันไปโยงกับเพื่อนบ้านเราอีกด้านหนึ่ง และก็เมื่อมันเป็นเช่นนี้เราก็ต้องดูว่าทั้งพม่าทั้งลาวนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงเหมือนกันทั้งสิ้น ยี่สิบ สิงหาที่ผ่านมาที่ร้าน Melt in Your Mouth อำเภอเมืองเชียงราย จัดโต๊ะเสวนาโต๊ะกลม เอ็ม อาร์ ซี หมายถึงแม่โขง River Committee กับภาคประชาสังคม กรณีเรื่องนี้ครับ สารโลหะหนักปนเปื้อนในแม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก แม่น้ำโขง ก็มีตัวแทนจากภาครัฐ มีตัวแทนจากภาคประชาสังคม นักวิชาการ ตัวแทนสถานทูตต่างๆ เช่นออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สหรัฐ สวิตเซอร์แลนด์ เข้ามาร่วมกว่า หกสิบ คน โดยมีคุณบุษฎีสันติพิทักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคือ ซี อี โอ ของสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงครับ เรียก เอ็ม อาร์ ซี เอส กล่าวต้นเริ่มเสวนาว่าเป็นการระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาของประเทศสมาชิกทั้ง สี่ ประเทศ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ปรับปรุงคุณภาพของน้ำเพื่อสุขภาวะของน้ำในแม่น้ำโขง แม้ปัญหาจะเกิดขึ้นในแม่น้ำกก แต่ก็ต้องเตรียมการไม่ให้กระทบประเทศอื่นๆ ที่ผ่านมา เอ็ม อาร์ ซี ได้จัดประชุมระดับภูมิภาคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่องแล้ว ซึ่งความกังวลเกี่ยวกับประเด็นคุณภาพน้ำในแม่น้ำกก ซึ่งมีคุณสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นผู้แนะนำประเด็นปัญหา มีนางสาวนฤมลนินมานนท์ผู้แทนสภาหอการค้าเชียงราย ได้กล่าวว่าการพบสารหนูเกินมาตรฐานในแม่น้ำกก ซึ่งมีต้นทางมาจากเมียนมาส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนและการท่องเที่ยวที่เชียงราย ถ้ามีการสะสมสารพิษในพืชจะส่งผลกระทบต่อมาตรฐาน จี เอ พี ทับ จี เอ็ม พี สิ่งที่อยากให้ภาครัฐบาลช่วยคือ ขณะนี้การสื่อสารยังน้อยโดยเฉพาะที่เป็นภาษาชาวบ้านว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร การประชาสัมพันธ์ยังไม่ถึงคนเล็กคนน้อย เวทีหลายเวทีครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเห็นหลายสื่อโดยเฉพาะสำนักข่าวชายขอบเขาติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และปกติจะไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะไปสนใจดราม่าวันต่อวันที่เกิดขึ้น แต่นี่คือปัญหาที่มันกระทบวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตอย่างจริงจัง ผมจึงคิดว่าเราควรใส่ใจเรื่องนี้ให้มากกว่านี้ และผลักดันให้รัฐบาลทำจริงจังเสียทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดี หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนคน ผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ หนึ่งจุดห้า ล้านวันนี้ตั้งเป้า สอง ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ